ครับ FC ตัวยงผมเลยพี่แจ๋วมีคนบอกว่าไม่มี94จริงไหม <laughs> มันแบนเฉยๆเนาะวันนี้พี่เก๋ครับคือมันแบนนะพี่แจ๋วก็โดนแบนไปกับผมนะครับ มันจะมีฟังไว้ว่าผมเนี่ยให้อย่างเงี้ยมา ตั้งแต่ผมยังไม่ดังก็คือมีใบแดง1ชุด ใบแดงนี่ประกอบด้วยเลขลอตเตอรี่4คู่ เมื่อคืนผมบอกไหมว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีลอตเตอรี่เลขเนี่ย47 49 79 46 479 476นี่คือใบแดงตัวเลขทูปก็387ผมไม่ชอบมากเลย38กับ49เนี่ย แค่นั้นแหละครับมันก็แล้วแต่บุญกรรมว่าใครจะไปเลือกเพราะว่างวดก่อนคนอาจจะไปเลือกเลขทูปแต่ว่าใบแดงนี่ทำครั้งแรกในรอบ เมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา6 เดือน ทำครั้งแรกในรอบ6 เดือนก็เข้าเลยเม็ดเดียว เป็นไง คือทำครั้งแรกในรอบ6 เดือนก็เข้าเลย ลอตเตอรี่ล่างเนี่ยผมหาลอตเตอรี่ผมไม่ดู ว้ายผมซื้อบักหลายแหละครับ4994อยู่ใส่เนาะ เอาลอตเตอรี่ไปใส่เนาะบาทที่เนี่ย อันนี้มันงวดไหนไม่ใช่อันนี้16 สิงหาเดี๋ยวผมหาลอตเตอรี่ให้ดูผมซื้อ49บักเยอะเลย จักอยู่ใส่พี่น้องเดี๋ยวหาให้เบิ้งที่แถวนี้ล่ะ ผมซื้อลอตเตอรี่49เต็มเลย เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวจะว่า นั่นว่านี่เดี๋ยวหาให้ดูก่อน นั่น ซื้อกลับกันกับมีโอ้ย โอ้ย ห้าขวดสิ้น อันนี้เห็นไหมเนี่ยผมซื้อแค่นี้นะดูลอตเตอรี่ผมหามันเอ้ยบ่มีเก่าซี <laughs> ไปไหนไปไหนบักน็อตเจ๊มึงคือบักกลับเลขดูนี่ผมซื้อแค่นี้นะแต่ว่าแม่ผมมีอีกอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งดูเนี่ยเห็นไหมทุกคนดู เนี่ยขนาดผมเป็นเจ้าของ โอ้เดี๋ยวเพลงเด่นดูเดี๋ยวดูสวัสดี YouTube ถูกกันไหมดูนะครับดูนะ ดูนะ เนี่ยลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่1 กันยาผมซื้ออะไร49กี่ใบเนี่ยดูดิ94ผมยังไม่มีเลยเนี่ยนี่49อันนี้ก็2ใบนี่ก็49เห็นไหมนี่นี่ก็49เห็นไหมนี่49นี่49กับ83ผมซื้อแค่2เลขเนี่ย แต่ว่า94ผมมีอีกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวไปหาก่อนอยู่ในกระเป๋าไหนไม่รู้ ไปหาลอตเตอรี่เท่านั้น ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมา ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยเดี๋ยวผมจะคิดสดๆให้นะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมใครถูกเท่าไหร่คอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยครับ แม่นว่าพี่จ๋านี่สวัสดีพี่จ๋า FC ตัวยงกลับมาแล้วพี่จ๋านี่คือการทำใบแดงครั้งแรกในรอบ6 เดือน ไป นะครับ เราก็เป็นการทายผลการเล่นเล่นสนุกอย่าไปคิดเยอะนะครับอย่าไปคิดเยอะเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องว่าสามารถบอกได้เลยว่ามันจะออกบ่นะครับแต่ว่าก็2งวดแล้วเนาะงวดที่แล้วก็8228เนาะเลขถูกงวดนี้ใบแดง49นับ2งวดต่อไป16กันยาจำได้ไหมว่าปีก่อน16กันยาเราให้เข้านะ จำได้ไหมว่าเมื่อปีก่อน16กันยาเราให้เข้า16กันยาถ้าจำไม่ผิดมันออก21ใช่ไหมมันออก21ใช่ไหม ปีก่อนผมว่าผมงวดเนี่ยผมดังแล้วช่วงนี้ปีก่อนผมดังมาก ผมดังมากเลย งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่6ปีก่อนถ้าเป็นปีก่อน16กันยาน่าจะเป็นงวดที่6ที่7คือ1ตุลาแล้วก็16ตุลา จำไม่ได้ที่6หรือที่7นี่แหละออก2ได้ขอให้มี6อันนี้เป็นแนวทางไม่รู้ว่าออกตัวไหนเตรียมท้องไว้กินหมาล่าด้วยครับวันนี้2โทรบอกน้าผมนะได้ครับพี่เสือได้ครับ เดี๋ยวเจอกันพี่เสือเดี๋ยวเจอกันนะครับ แคปแล้วเนาะ โอเค ใครแคปแล้วพิมพ์เลข6มาครับ เอา ไปขึ้นไปยิ่งโซ่เขาอยู่หันเอา ไป